องศา ทุกวันนี้มันไม่ใช่ห้องแล้ว
แทบจะเป็นรังหนูแล้ว
มันจะเป็นรังหนูแล้วอ้วน
ไม่ต้องส่งให้แม่เลย หนูทำผิดอ่ะ
ทำอะไร
ทำนิสัยมันพอเขาเลย
ทำไม
พอรู้ว่าตัวเองผิดหรืออะไรอ่ะ จะส่งสิ่งนั้นให้แม่มัน
องศา
ส่งให้ไปอิ๋วเร็ว อุ้ย
อ้าวนั่นไงไอเด็กคนนี้